โอมปูจายะปูจายะ โอมปูจายะ
ญาณบารมีพระมารดา
ญาณบารมีพระมารดา
พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
แม่ศรีม
มหาอุมาเทวี
ญาณบารมี
ญาณบารมี
ที่ผ่านกายสังขารอาจารย์แม่โจ๊ก
ที่ผ่านกายสังขารอาจารย์แม่โจ๊ก
มาประทานพร
มาประทานพร
ให้แก่ผู้ศรัทธา
ให้แก่ผู้ศรัทธา
ในงานพิธี
ในงานพิธี
เฉลิมฉลอง
เฉลิมฉลอง
ครบรอบสิบปี
ครบรอบสิบปี
ก้าวสู่ปีที่สิบเอ็ด
ก้าวสู่ปีที่สิบเอ็ด
ที่ได้เปิดเทวาลัย
ที่ได้เปิดเทวาลัย
ให้ผู้คนได้กราบสักการะบูชา
ให้ผู้คนได้กราบสักการะบูชา
ในวันนี้
ในวันนี้
บารมีพระมารดา
บารมีพระมารดา
มาตาดุรกา
มาตาดุรกา
มาตากาลี
มาตากาลี
มาตามัน
มาตามัน
พุทธา
พุทธา
และทุกพระองค์
และทุกพระองค์
ทุกพยาน
ทุกพยาน
จะมาประทานพร
มาประทานพร
สาสม
สาสม
ให้กับผู้
ศรัทธา
ที่มีความรัก
ที่มีความรัก
ความเชื่อมั่น
ความเชื่อมั่น
ความศรัทธา
ความศรัทธา
ที่มาเจอารมีพระมารดา
ที่มาเจอบ บารมีพระมารดา
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
โอม
โอม
ภูจายะโอม
โอม
ภูจายะ
ภูจายะ
โอม
ภูจายะ โอมภูจายะ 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 โอม
ปริยบาโอมบาดาน นามคาบูชา โอมบาจาจัมริยากายนี้นามว่ามาตะ มาตะโอเค มาตะ มาตะ โอเค บูชาบูชาโอมาตะ โอมมาตะ
โอมาตะ
โอมาตะ โอเคโอมวายะ
โอมมายะ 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 โอมมายะ
เพื่อสร้างบารมีมาสิบปี บารมีเปลี่ยน นามว่าโอม บายโอมบาย
โอมบาย บาย โอมบาย โอมบาย
โอมอะไร
โอม
อาสริย ภาพที่จะมาในวันนี้เป็นภาพแห่งการรอคอยที่บารมีพระมารดาย่าใหญ่แห่งเทือกเขาหิมาลัย ที่ จามูและ โอเกมาตยสมัย วัตมริเกชิรา อัสวาดานเรีย ที่ประเทศอินเดียและเนปาล ภาพบารมีแห่งกาลีทุรคา มาสถิตกายนี้ที่รักค่ะมหากาลีมหาดุรคาขอให้เจ้าทุกคนตั้งจิตอธิษฐานและเปิดทางให้กับตนเองในการจิตวันนี้เป็นการเฉลิมฉลองสิบปีที่กายนี้ได้รับสัจจะทำหน้าที่สร้างวิหารให้กับเบื้องบน ให้กับทวยเทพเทวาได้มาสถิตและมีผู้ศรัทธาได้มากราบสักการะขอพร ที่ทำได้ดี สิบปีแล้ว ที่เปิดให้คนมากราบสักการะ นับจากสิบปีนี้ถัดไป กูจะให้ทุกคนที่มากราบขอพรมั่งมีสีสุขเจริญและรวย โอมโอม Yes, American, Bajan Nabarkan, American, American.